มาเด้อค่ะพี่น้อง มาเก็บผักกลุ่มด้วยกันนะคะ ค่ะ ดอกผักกำลังบานน่ากินเลยค่ะ ตอนนี้เราต้องเก็บไปลวกแล้วค่ะพี่น้อง ผักกุ้มหรือผักแม่เบิร์นสวีเดนเนี่ยค่ะ มาเก็บเอาโลดพี่น้องเอ้ยบ่อึดบ่อยากต้นใดมันต่ำเขาก็เก็บต้นนั้นแล้ว มันสูงเก็บบ่ได้ก็บ่เก็บเนาะค่ะหาต้นมันต่ำก็พี่น้อง อ่ะ โอ้ยปวดมืออยู่ก่อนแล้วค่ะ ใต้ต้นกับมีหนามด้วยพี่น้องเอ้ยต้องระวังหนามด้วยนะคะ เก็บให้พ่อเลยพี่น้อง พ่อหลับไปลวก จิ้มกับป่นหน่อยยายก่อนสิ กินให้พี่น้องเบิ้งเลยเนาะค่ะพ่อย่านนะคะตัวนี้อร่อยยายก่อนชอบนะคะ มากค่ะ ผู้ใดว่าท่านกินลองเลยค่ะกินแล้วรับรองว่าติดใจ พอแล้วนะคะแกงแล้วซ้ำนี่ ค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะไปห้าไปลวกกันจ้า พี่น้องยี่ก่อนมาเก็บผักเสียนอีกแล้วค่ะมื้อนี้ เนาะค่ะก่อนมันสิออกดอกพี่น้องฟ้าวมาเก็บเอามันเนาะจ้ะเนาะ ปาดมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยมันก็มาย่าไว้อุบาทแท้ค่ะ มันสิออกดอกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ดูค่ะ วันนี้ผักเสี้ยนจะออกดอกแล้วนะคะเพื่อนๆต้องรีบมาเก็บนะ ดูค่ะอุ้ย ดงนี่ดงผักเสี้ยนพี่น้องเอ้ยมาเด้อบ้านพี่น้องพี่ที่ก่อนเอาให้เบิ่งมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เก็บไปไปคั่นมื้อนั้นแซ่บหลายพี่น้องที่ก่อนกินหมดแล้วนะคะมื้อนี้ที่ก่อนมาเก็บเอาใหม่นะคะ มาเก็บเอาไปทำกับข้าวเลยพี่น้องมันเยอะมากค่ะ มาค่ะพี่น้อง ลงมือเก็บกันเลยนะคะ เอาไปอันต้มนะคะ ต้ม มันจะมีความขมความเฟียนนิดนึงนะคะพี่น้องคะเอาไปต้มออกนะคะพอพี่น้องต้มออกแล้วเอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ พี่น้องมันอร่อยมากค่ะ เอาไปผัดกระเทียมน้ำมันหอยต้มต้มขมมันออกซะล่ะพี่น้องแซ่บอีหลีเด้อจ้าพี่กรณ์ชอบกินมากเลยผักตัวนี้ วิตามินกันหลายพี่น้องก็ไปอ่านเบิ่งสรรพคุณเด้อค่ะเด้อดีอีหลีค่ะมากไม้ไส้กล่องนะคะเห็นไหมค่ะเอาเอาแต่หมองมันอ่อนๆน่ะพี่น้องนะคะเนาะอู้จะมาเกิดขึ้นมาหลายคักแน่ข้าเจ้าเอาไปคั่นขายพี่น้องข้าเจ้าเอาผักเสี้ยนตัวนี้น่ะไปคั่นขายกิโลนึงน่ะห้าสิบยูโรห้าสิบโคนไหมค่ะห้าสิบโคนนะคะ ถ้าเป็นอ่าที่เยอรมันน่ะพี่น้องเขาเอาไปคั่นขายกิโลหนึ่งแปดยูโรต่อกิโลนะคะคั่นแล้วแล้วนะพี่น้องผักตัวนี้นะไม่ใช่ธรรมดาพี่น้องค่ะต้องเก็บแล้วนะคะต้องก็จะข้ามสิเอาพี่น้องมันหลายแห้งเจ๊ก่อนบ่ได้ไปเก็บข้างทางนะตรงนี้สะอาดมากเลยพี่น้องนะคะเอาไปให้พ่อนะคะพี่น้องคะเจ๊ก่อนเก็บผักเซินเซินนะพี่น้องเอาไปยายก่อนพาไปเบิ่งอีกจ้ะเราไปเอาตรงที่มันสวยๆสูงๆกันเนาะอุ้ยเก็บที่ไหนก็ผัก สุดยอดจริงๆเลยพี่น้องเอ้ยพี่กรณ์ไม่เก็บทีละยอดแล้วค่ะ เก็บมันทีละเยอะๆเลยอือหือป๊าดผักแม่มันสุดยอดอีหลีอ่ะสมันหลายแห้งแต่บัดที่นี่พี่น้องสังเกตหยอดๆมันพี่น้อง นี่อืม เสียงรถพี่น้อง มื้อนี้บ่มีแสงแดดเด้อค่ะ วันนี้สิบ สิบเอ็ดองศาพี่น้องค่ะ สิบเอ็ดองศาวันนี้หนาวนะคะ ออกมาข้างนอกวันนี้ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆเลยค่ะพี่น้องหนาวนิดหน่อยนะคะ ดูค่ะ โอ้ยหลายคักสะอ่อนผักเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาพี่น้อง แต่ก่อนชอบต้นใหญ่ๆยอดใหญ่ๆพี่น้อง อู้ เก็บเก็บผักกระเจ็บแอวเด้อค่ะเก็บแอวเก็บแอว อืม ไปพี่น้อง ยี่ก่อนพ่อแล้วล่ะค่ะ พี่น้องขาเอาไม่หมดหรอกมันเยอะ หลายแห้งพี่น้องเอาบ่หวาดบ่ไหวดอกค่ะไปค่ะไปพ่อแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาแต่แค่พ่ออยู่พ่อกินมื้อนี้ล่ะค่ะ มาค่ะพี่น้อง เช้านี้ยี่กรพาเพื่อนๆมาเข้าครัวนะคะเมนู แกงผักเสี้ยนได้พี่น้อง แกงป่าผักเสี้ยนนะคะ มีผักกลุ่ม แล้วก็ ผักกริสะนะคะผักกลุ่มผักกริสะพี่น้อง แกงรวมมิตรเลยค่ะผักชีลาว กระเทียมเนื้อหัวหอมนะคะหัวหอม แล้วก็นี่คือตัวเอกของเราวันนี้นะคะคือผักเสี้ยนที่ยายกร ต้มเอาความขมของเขาออกแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เข้าสู่เมนูแกงนะคะ ส่วนอันนี้คือข้าวเบียร์กับพริกนะคะโขลกใส่กันไปแล้วนะคะ มาดูในหม้อกันค่ะ ตอนนี้ก่อนเริ่มแล้วนะคะ เคาะหม้อนะคะ นี่ก่อน ปรุงเครื่องปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วยายก่อนก่อยปลาแดกใส่นะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นยายก่อนยังเสียผักลงมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะผู้ชมโอ้ เอา หลังจากหม้อมันนี่เราก็ใส่เนื้อลงไปร่วนนะคะ รวนเนื้อเลยนะคะ หัวหอมมันสุกยากใช่ไหมใส่ลงไปเลย พี่น้อง เอา เครื่องปรุงเฮากับบ่มีหยังพี่น้องแกงเหมือนขี้เหล็กทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆแกงคือขี้เหล็กเลยเด้อค่ะ กระเทียม หอมช่วงที่มันสุกยากนี่ใส่ลงไปเลยพี่น้องนะคะ เนี่ย ใบมะกรูดด้วยค่ะ นะคะ เอา พี่น้องหมออีกรเดือดได้ที่แล้วนะคะ ผักขี้เหล็กที่ยายกรต้มแล้วยายกรจะใส่ลงไปเลยนะคะขี้เหล็กที่เราต้มแล้วนะคะ พี่น้อง เห็นไหมค่ะ ขี้เหล็กนะคะ ผักชีนะคะ ผักชีใบแมงลักใส่ไปเลยพี่น้องนะคะใส่ไปเลยค่ะเนี่ยนะคะ ผักชีผักอีตู เอาค่ะพี่น้อง มาค่ะเมนูแกงผักเสี้ยนวันนี้ ค่ะพี่น้อง แกงผักนะคะอ่อมแกงป่า นี่เลยแกงผักแกงป่า เรียบร้อยพี่น้องผักกลุ่มนะคะ มีผักกลุ่มมีผักกริซ่ายี่ก่อนใส่เบิร์ดซูแนลพี่น้อง นะคะ โอเคล่ะพี่น้องไปกินกันได้ค่ะเสร็จแล้วจ้า ค่ะพี่น้องป้องไปสุขุสุคนตอนนี้แกงผักยายก่อนสุกแล้วนะคะให้มาลองชิมกันนะคะ มาเบิ่งว่าแกงผักเสียนนะคะแกงป่าผักเสี้ยนนะคะจะออกมาเป็นรสชาติยังไงพี่น้องนะคะแกงป่าผักเสี้ยนนะคะจะมีผักกลุ่มนะคะนี่คือผักกลุ่มด้วยนะคะ แล้วก็มีใบ ใบกริซ่านะคะพี่น้องใบกริซ่านะคะ แกงใส่กันนะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นผักเสี้ยนตัวเอกของเราเนาะ ยายก่อนสิพาซิมพี่น้องแซ่บบ่แซ่บยังไงเดี๋ยวยายก่อนสิบอกนะคะ วันนี้แกงเป็นหม้อเลยพี่น้องค่ะ ค่ะ ผักกิซ่า พี่น้องแกงอร่อยนะคะ ใส่ข้าวเบียร์ด้วยนะคะ พี่น้องตะไคร้มันจะ เข้ากันอร่อย นี่ก็คือผักกลุ่มนะคะ อืม มันกลมกลืนพี่น้อง เป็นรสชาติอันเดียวกันเลยนะคะ อร่อยพี่น้องคะอร่อย และนี่คือผักเสี้ยนนะคะเอา อืม อร่อยอ่ะพี่น้องค่ะ อืม อร่อยทุกผักเลยมันเข้ากัน เป็นเนื้อเดียวกันอ่ะพี่น้องมันกลมกลืนนะคะ อร่อยอร่อย แค่นี้ก็ได้แล้วพี่น้องกับข้าวมื้อหนึ่งของเรานะคะ เห็นไหมคะถ้าพี่น้องไม่อยากใส่เนื้อไม่ต้องใส่เนาะเอาแค่ผักของเราล้วนๆมันก็ผ่านแล้วพี่น้องมันอร่อยนะฮะ อือหือ หัวหอมเพิ่มความหวานนะคะ อืม เพิ่มความหวานของผักนะคะ เดี๋ยวก่อนใส่เนื้อไปนิดหน่อย ถ้าเป็นบ้านเรากับพี่น้องก็เหมือนกับแกงขี้เหล็ก อ่อมขี้เหล็กใส่หมูใส่เนื้อนะคะอันนี้ก็จะมาแบบเมนูเดียวกันพี่น้อง ผ่านนะคะอร่อยมากพี่น้องค่ะ อืม ไปแล้วค่ะ ร้อนมือ สำหรับคลิปนี้นะคะ โอ้ยร้อนพี่น้องฝากจากลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะกดเป็นกำลังใจให้เยกรด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ